เรื่องย่อนวนิยายว่านตงถูกผูกมัดโดย ระบบเก็บศพ และเดินทางผ่านโลกเล็กๆหลายแห่งภารกิจของเธอคือใช้แสงจันทร์สีขาวของบอสใหญ่เพื่อคืนชีพและหยุดผู้บุกรุกจากการขโมยโชคของบอสใหญ่ ว่านตง นายบอกว่านายใหญ่ไม่มีเส้นแบ่งทางอารมณ์ไม่ใช่เหรอ ระบบใครทำให้แสงจันทร์สีขาวกลับมามีชีวิตขีดล่างว่านตง สะอื้นสะอื้นทุกวันฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยบอสรับมือกับผู้บุกรุก แต่บอสกำลังคิดว่าจะโจมตีเธออย่างไร ป.ล. 1 พระเอกเป็นคนเดิม แสงจันทร์ขาวคือ MC คนเดิมซึ่งจะกล่าวถึงในภายหลัง 2 ทุกภพคงมีแต่รักหวานชื่น T/N แสงจันทร์สีขาวเท่ากับรักครั้งแรก